ของวันพรุ่งนี้คือวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ ส่วนในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารกันได้ใหม่นะ
ครับตอนนี้เราเช็คเครื่องอยู่ที่หน้าชพนนะครับ นะฮะหน้าชพน ราชสีมานะครับ เราก็ทดสอบสัญญาณกันนะครับ ดูครับสัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็เช็คกันที่ช่องอมรินทร์นะฮะ นะฮะก็ถือว่าดีนะครับ นะแล้วก็เรามาวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ชวนทุกท่านเนี่ยนั่งรถนะครับแล้วก็ นะเทสสัญญาณด้วยกัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
นะฮะ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นิ่งมากเลยนะครับเป็นภาพที่ มาสะดวกนะครับในโซนนี้เราก็จะเทสนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นสำนักงานแอมเวย์นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลโฮมเซ็นเตอร์นะฮะ เห็นไหมฮะในสถานการณ์ที่โคราชตอนนี้ถือว่า สัญญาณของทีวีดิจิตอล นะครับก็ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับ ลองดูสิครับสำหรับทีวีดิจิตอลของตัว Speed นะครับ จากบริษัท Loxley เนี่ย ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจทีเดียว นะครับเราวิ่งไปทางจอหอนะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆ นะ ถึงว่าสถานการณ์ ภาพค่อนข้างดีนะครับโอ้โหมอเตอร์ไซค์คันนั้นวิ่งไปเร็วมากนะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตำนาน รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับเรื่องราวชีวิตของบุคคลที่มีความสำคัญระดับตำนานของประเทศ
นะครับเราก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับทดสอบดูว่าสะดุดไหมครับยังไม่สะดุดเลยนะฮะ
และตำนานของเราในวันนี้นะครับ เป็นผู้บุกเบิกการสร้างภาพยนตร์แอคชั่นไทย
นะฮะสำนักงานพลังงาน
และเป็นผู้ปลูกศิลปะการต่อสู้มวยไทยให้ไปไกลถึงระดับโลก
นะฮะสำนักงานพลังงาน นครราชสีมานะครับ
เขาคนนั้นคือ พันนาฤทธิไกร
เห็นไหมฮะนิ่งมาก อันนี้เป็นมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลนะฮะด้าน ด้านซ้ายมือนะฮะ เป็นหรือเราเรียกว่า
พรรณา ฤทธิไกร
นะฮะ
หรือชื่อจริงกฤติยา
มวงนะฮะ
เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่ ที่ตำบลท่าพระ
ก็สำหรับใน
อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
โซนนี้เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ
พี่พนาแกชอบตีลังกา คือเวลาเวลาเขาไปออก
ตอนนี้เนี่ยเราวิ่งด้วยความเร็วอยู่ที่
พี่พนาชอบไปเตะ
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ชอบไปตีลังกา เรียกแกผีบ้าอะไรอย่างเงี้ย
มีครั้งหนึ่งที่แกเข้าไปในสวนไปเล่นคนเดียวฮะยายกำลังแกไปเก็บผักอยู่หลังสวนแกก็ไปเห็นก็ยืนดูว่าคุยเดียวพอเฮ้ยมึงนัดกูมาทำไมแกก็ยืนอยู่ตรงนี้แกก็ไปแทนตัวนั้น กูนัดมึงมาไกลเกลี่ยอะไรประมาณนั้นฮะก็เล่นในตัวคุยกันมาแกก็ไปยืนเป็นตัวเองกูว่าพวกมึงเข้ามาที่เดียวกันเลยดีกว่า ยายคนนี้ก็แกเห็นว่า ผมเป็นบ้าแน่นอนหลังจากนั้นมาคนนี้ก็เป็นลือฮือฮามากว่าไอ้กิจผีบ้า
การที่ชาวบ้านเรียกพ่อว่าผีบ้าเนี่ยมาจาก
เห็นไหมฮะตอนนี้
ที่พ่อ เป็นเด็กที่
ข้างด้านด้านขวามือก็เป็น Global House นะครับ
เด็กในหมู่บ้านส่วนใหญ่เขาก็จะ เล่นกันไปเล่นกับพรรคพวกอะไรเงี้ยแต่พ่อจะฝึกแบบพระไปฝึกกังฟูอะไรเงี้ยคนเขาก็เลยมองว่า
วิ่งด้วยความเร็วแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
บ้าหรือเปล่าซ้อมอยู่คนเดียวออกท่าทาง
นะภาพก็ยัง
ลมเตะต่อยต้นไม้อะไรอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับก็เลยชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยเรียกว่าไอ้ผีบ้า
ยังนิ่งเห็นไหมฮะ